สวัสดีครับ พบกับช่องอ้ายฝรั่งนะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับพ่อพันธุ์ควายไทย ชื่อว่าเจ้าเพชรดำนะครับ พร้อมแล้วเราไปดูประวัติของเจ้าเพชรดำกันเลยครับ เพชรดำเกิดวันที่ 1 ตุลาคม 2550 พ่อของเพชรดำคือเพชรอุดร ส่วนแม่คือแม่คูณ เพชรดำน้ำหนัก 900 กิโลกรัม ส่วนสูง 155 เซนติเมตร ความยาว 160 เซนติเมตร ลักษณะเด่นของเพชรดำนะครับ แข้งขาใหญ่ เชื่องอารมณ์ดี โคนหางใหญ่ เข้ารูป รัดก้นมิดชิด ได้สัดส่วน หางยาวเลยข้อพับ ปลายหางเป็นพวง เล็บใหญ่กลมโต แข็งแรงรับน้ำหนักได้ดี ส่วนประวัติการประกวดของเพชรดำนะครับ รองแชมป์ที่ 2 พ่อพันธุ์รุ่นเล็กงานกระบือแห่งชาติ ปี 2553 แชมป์พ่อพันธุ์รุ่นใหญ่งานเกษตรอีสาน จังหวัดขอนแก่น ปี 2554 แชมป์พ่อพันธุ์รุ่นใหญ่งานแสดงพันธุ์สัตว์พัทยาจังหวัดชลบุรี ปี 2554 และในปี 2555 เพชรดำก็ได้แกรนด์แชมป์ที่งานเทศกาลควายไทย จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ส่วนทายาทของเพชรดำที่มีลักษณะโดดเด่นนะครับ เป็นตัวเมียชื่อแม่เมของอาจารย์ออฟอยู่สระบุรีนะครับ ถ้าใครติดตามเทพมงคลของพี่บินบรบืออยู่ ก็จะรู้ว่าเทพมงคลเป็นลูกของแม่เมกับเบิ้มพันล้านนั่นเองนะครับ ส่วนลูกตัวผู้ของเพชรดำที่โดดเด่นนะครับ ชื่อเพชรนิน ปัจจุบันเพชรนินประจำอยู่ที่คอกควายชนบทอำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ นี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆของเพชรดำนะครับ ชมคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าพี่น้องมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ